ฟังเสียงอันไพเราะของรถแห่แพรไหมมิวสิคครับ
ได้รับเกียรติให้มาในงาน มงคลการสู่ขวัญปอนไข่ ว่าสิบ่มาก็บ่ได้ บ่าวพี่ชายมาเชิญด้วยตัวเอง เกรงใจผู้สาวใหม่เพิ่นอยู่ดอกว่า แต่อยากเห็นหน้าผู้บ่าวเก่าเป็นเทื่อสุดท้าย บุญเจ้านำพาวาสนามาส่งให้ ได้คู่ครองสมใจ เจ้าใน มื้อนี้ น้ำบายสีกะสีเศร้าเศร้า ผ้าขวัญเขากะสีมนมน เพิ่นหยดน้ำสังน้องน้ำตาล้น ทั้งอยากอายคนผู้แขนป้อนไข่ เป็นบุพเพสันนิวาสเจ้าแล้ว ได้เขาเป็นคู่แก้วคู่ขวัญข้างกาย โชคดีเด้อไอายบ่าวพี่ชาย เมื่อยิบฝ่ายผูกแขน
ว่าเรา ฟังเสียงแล้วเราก็เบิ่งครับ รถคันนี้มีหยังแหน่ นะครับ โอ้เจ้าของปิดเองเลยลูกน้องก็บ่มี เออไปงานผู้เดียวเลยครับคันนี้ นี่ ครับนี่ฮอนดูไบครับสีเขียว เข้ากันกับรถ นะครับล็อกกันล็อกกัน เปิดข้างได้นะครับมีถาดสไลด์ นักดนตรีอันนี้เครื่องปั่นไฟ โอ้ล็อก หน้าหลังเบสเทอร์โบยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ นี่เครื่องปั่น อันนี้ใช้สี่สิบห้า อี เอส นะครับ อ่าถามว่าพอไหมพอครับสบายเพราะว่า เป็น Power Amp Team Audio นะครับ เดี๋ยว เออ อ่านี่ นี่ฮะทั้งตับเลยครับเป็นไฮบริดนะ Team Audio Hybrid นี่ เอ็กซ์ สามสิบสอง แหลก คอร์ดโบส สี่ออกแปด เสียงกลาง เอ บี นะครับ เสียงแหลมประมาณนี้ มีแอร์ห้องนี้เป็นห้องแอร์นะครับส่วนห้องนักดนตรี พาขึ้นไปดู อ่านี่ ห้องนักดนตรีนะครับ มอนิเตอร์มีสี่ใบครับนี่ ห้องกลองนะครับ มือกลองอยู่ตรงนี้คนเดียวเลยมีแอร์ด้วยนะครับ มีฟงมีไฟครบครบครัน เสร็จเรียบร้อย นะฮะเวลาเปิดข้างก็โยกขึ้นไปนะครับ ว้า ว้า
ของเล็กยังลกอยู่ ไม่ได้เก็บ
นี่ตู้เบสครับ ไม่ได้
แค่นี้แหละ
นี่แหละแมนเจ้าของกันเปิดไปเลย อ่ะโอเค นี่เครื่องเบิ้งข้างบนเบิ้งข้างบน เดี๋ยวพาส่องขึ้นไปดู ฮอนนะครับ สี่ตัวคันนี้มีแหลมข้างหน้าด้วย นะครับแพรไหมมิวสิคขอนแก่นนะครับ ก็รถก็สวยๆแบบนี้แหละ สีเขียวลายสไปเดอร์แมนสีเขียว นะครับ โอเค จบเสียงจำๆอ้าว
แนมบายสีกะสีเศร้าเศร้า ผ้าขวัญเขากะสีมนมนเพิ่นหยดน้ำสังน้องน้ำตาล้นถึงอยากอายคนผูกแขนป้อนไข่ เป็นบุพเพสันนิวาสเจ้าแล้ว ได้เขาเป็นคู่แก้วคู่ขวัญข้างกาย โชคดีเด้ออายบ่าวพี่ชาย เมื่อเย็บฝ่ายผูกแขนแฟนเก่า มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญของน้องนี่นานี่นานี่นาจงมา อย่าสิมี น้ำตา ตกใส่ผ้า ขวัญเจ้า สิเป็นผ้า ขวัญเศร้า ส่งแฟนเก่าเข้าห้องหอ ให้ฮักเจ้ามันปานงามเขาพวงพุ่นละนอ บุญน้องบ่พอได้ห่วมเคียงเจ้า มาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญของน้องนี่นานี่นานี่นาจงมา อย่าสิมี น้ำตา ตกใส่ผ้า ขวัญเจ้า สิเป็นผ้า ขวัญเศร้า ส่งแฟนเก่าเข้าห้องหอ ให้ฮักเจ้ามันปานงามเขาพวงพุ่นละนอ บุญน้องบ่พอได้ห่วมเคียงเจ้า ให้ฮักเจ้ามันปานงามเขาพวงพุ่นละนอ ให้ สำเร็จ ทุกสิ่ง อัน
โคตรสุดเลยคันนี้ แจ่มมาก สุดจัด